ขวด
<laughs> ฮะ เออ
ที่เป็นท่อใหญ่ก็เลยให้เพิ่นเฮ็ดท่อน้อยให้
อันนี้รับมาแต่ไสค่ะนี่นะ
ไอเอามาจากบ้านค่ะจากอุบลค่ะ
โอ้เกลือ
เพราะว่าเอามาใส่ก๋วยจั๊บนะจ๊ะ
โอ้เกลือสินเทา
จ้ะ
โอ้เวลาเปิดออกมาสิเป็นอันนี้บ่ค่ะแม่นอยู่บ่นี่บ่แม่นบ่แม่นบ่นี่
เป็นหยังหรอค่ะ
โอ้ นี่ค่ะ มาเห็นแล้วนึกว่าอะไรค่ะ
ไอ้ลูกค้าเพิ่นมาเห็นเพิ่นเลยว่าขอซื้อได้บ่ เพิ่นเอาไปเป็นของฝาก
ขายได้เลยค่ะอันนี้ค่ะ
เวลาใส่แล้วเดี๋ยวก็ท้องมันไว้นะคะเพิ่นก็เลยว่าอุ้ยเอาสั่งมาให้แหน่แต่ว่ามันเพราะว่าเพิ่นเอาไปเฮ็ดปลาแดกเพิ่นว่า
อัน โอ้ไปเฮ็ดปลาแดก
เออสินเทา
สวัสดีค่ะ มากินข้าวเปียกค่ะอยู่อำเภอดอนตาลกันเลยเห็นมันแปลกๆตอนแรกนึกว่าเอียง นึกว่าทออะไร เพื่อนบอกว่าเกลือสินเทา เอาใบตองกรุงห่อเอ้ยใบตองใบตองยังไอเตียนนี่ ใบตองสาดบ่
ตรงค่ะ
ใบตองสาดห่อจ้ะ เอามันคือเปิดไปได้วะ โอ้เป็ดเตียนเจ๊เตียนจ้าเปิดไม่ได้จ้า อืม
เดี๋ยว ง้อแม่ค้าก่อน
<laughs> มาเนาะเหรอคะ
แม่ค้า
พอดีว่าเห็นก็เลยอันเพิ่นว่าห้าสิบบาทค่ะจะฝากก็เลยสิซื้อน้ำเพิ่น
โอ้
เปิดบ่ได้จ้ะขาจักน้อย
ไอ้นั่นมันนั่นมัน
รอสักนิดนึง ค่ะ เพราะว่า
เออค่ะ โอ้โหเสียโลก
เกลือสินเทานะคะเกลือ
โอ้ยมาเอาขอแห้งให้ดูตรงนี้นะวะ
เกลือสินเทา
เราเอง
<laughs> แม่ค่ะก็ยังเปิดบ่ได้ค่ะ พอดีอัน ห้าสิบบาทจะเอาไปลองเบิง
มันห่อดีไหมมีไหม
เจเตียนจะเคยกินอยู่บ่เกลือสินเทา
อุ้ยคือไงแท้โอ้ยนี่ยังวะคุณพ่อก็จับของหัวเนาะ เห็นเนาะเขาดี
<laughs> นี่แหละถ้าจำไว้ถ้าไม่มีผู้ชายมีแต่ผู้หญิงแล้วมันอยู่ยาก
โอ้ยให้เพิ่นช่วย
มันดึงขึ้นได้บ่เอ
เออใจว่า
อ นี่แหละค่ะเดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งด้วยค่ะเด้อเกลือสินเทาค่ะ โอ้เฮียค่ะแต่ย่างหรอก
เนี่ยซุ้มนี่ค่ะใบตองมันบ่ทันแห้งมันจะเป็นแนวนี้
ใช่ค่ะโอ้
เนี่ยจ้ะมันจะมีใบตองบ่ทันแห้ง
โอ้ตัวนี้มันแห้งแล้วคือมันกัดจะติดใบตอง
จ้ะมันมันจะมีอันนี้แต่ว่ามัน
อ๋อ
เก็บอยู่เลย
เข้ม เข้มบ่เกลือนี่เข้มบ่ นี่แหละค่ะนี่มันก็จะออกมาแบบนี้แหละค่ะ
ผมมองไม่กิน
เกลือ หาหัวมากินประเทศนี้ไปนั่งกินอยู่ริมโขงหัวเกลือสินเทาค่ะอุ้ยกระเด็นสตา อืม
ของแท้นะคะ
อืม
มีก้านใบตองค่ะ
อันนี้ใส่ใบใบตองชาดห่อจ้ะพี่น้อง ใส่ใบตองชาดห่อจ้ะเห็นตอนแรกนึกว่าอันนี้ นึกว่าน้ำอ้อยแล้วก็อีกอันนึงก็คือนึกว่าเป็นไหอันนั้นไหเหล่าขาว <laughs> ไหไหเลี้ยงอ่ะเหล่าโทนะจ๊ะนี่แหละค่ะ เกลือสินเทาค่ะ เอามาจากอุบลผู้ได้นี่เพิ่นว่าเอามาต้มข้าวเปียกโดยเฉพาะเลย โอ้แม่ค่ะดอนตาลอำเภอดอนตาลจังหวัด
แบบใบตองบ่แห้ง
จังหวัดมุกดาหารสั่งเกลือมาจาก
โอ้ อันอัน
จังหวัดอุบลไปได้ค่ะพี่น้อง
อันนี้ลองไป
อืมล็อกไว้ค่ะ นี่โอ้อ้าวเหรอ
ไม่ใช่ โอ้โห
อันนี้เราเอาแล้วเราจะไปทำปลาแดก
เข้าใจ
อันนี้แบบใบตองผ้าแห้งยังเฮ็ดใหม่ๆอยู่จ้ะ
อืมบ่คือบ่ละเว้ย
โอ้โห คือบอเตียนคือบอ คือนี
บ่
่
ไหนๆก็หมดแล้วให้มันยาวไว้เถอะ
นี่แหละค่ะ โอ้ยมันคือปิดมันคือเพิ่นมาที่นี่
เดี๋ยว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 เสียบหาย คือจะเอาตัวไม้ก็ได้ค่ะเพราะว่าตัวนี้มันใส่อยู่แล้ว
บอคะแกะโอ้บอคะโอ้เพิ่นว่าเอาตัวไม้ให้เพิ่นว่าอันนี้แกะแล้วเพิ่นว่าจังสั่นนะจ้า
เพราะว่าเพราะว่ามันใส่แล้ว เดี๋ยวหนู ว่าไอ้มันจะเ
<laughs> ค่ะ นี่แหละค่ะ อันนี้ร้านข้าวเปียกร้านนะชื่อร้านนั่นก็คะนะ
ห้างไอ้ก๋วยจั๊บบ้านปอค่ะ
ก๋วยจั๊บบ้านปอนะคะใครอยากได้ก็มาซื้อได้นะคะ
โอ้โทษโทษโทษ
เนาะเขาบอกว่ามาจากเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวมวนจากช่อง YouTube นะคะอุ้ยมีค่ะไปเฮ็ดปลาแดกด้วยจ้ะเด้อเกลือ
เดี๋ยวหนูใส่ถุงให้
เกลือสินเทามันหายากได้ค่ะเนาะบ่ค่อยมีมาขายได้เนาะเกลือสินเทาเนี่ยนะคะนี่แหละค่ะก็เลยสิซื้อไปเฮ็ดปลาแดกเพราะว่าเฮ็ดปลาแดกเฮ็ดไปแล้ว นะก็เอาไปใส่อีกแล้วเนาะมันจะเข้มด้วยเนาะใส่เกลือไปแล้ว <laughs>
พอดีเข้ม
อ่ะฝากกดติดตามเปิด subscribe กดกระดิ่งให้กับเจ๊ฟ้าด้วยนะคะขอบคุณค่ะต่อไปจะเป็นคิวถ่ายรูปค่ะ <laughs> ค่ะร้านข้าวเปียกนี้นะคะ โอ้จัดจัดร้านได้สวยมากเลยค่ะดูสิคะแปลกหูแปลกตามาก นี่สุดยอดไหมไอเดียร้านนี้นะคะ ร้านข้าวเปียกค่ะ สวยงามสะอาดสะอ้านเลยค่ะ โอ้โหสุดยอดเลยค่ะมากินข้าวเปียกก็ได้มานั่งชนเนี่ยโอ้จัดโต๊ะแต่งร้านเด็กดีค่ะกิรีค่ะอันนี้อยู่อำเภอดอนตาลนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะร้านชื่อร้านอะไรนะเจ๊เตือนเจ๊เตือนลืมเลยเมื่อกี้นี่เจ๊เตือน ไปอ่านชื่อร้านกันแน่ ที่โฆษณาร้านว่าจะลืมร้านจอย ชื่อร้าน
บ้านปอ
นี่ไง ผู้เป็น
ร้านเกลือเค็มมาซ่า
โอ้ย
เกลือที่ไหนหวานเนาะ
ร้านก็
ฮะก๋วยจั๊บร้านปอ
เกลือสินเทา
เกลือ นะคะโอ้ค่ะมานั่งไหมถ้ามีโอกาสพากับคนพิเศษคนที่เรารักมานั่งค่ะอุ้ยนักอุ้มโลกเมื่อกี้
เออ มันจะถ่วงกัน
ตาล่ำน้องคนหางเด้อ
ค่ะอยู่อำเภอดอนตาลด้วยค่ะเนื้อบอกสี่แยกไฟแดงนี่แหละค่ะ
น้ำเพิ่นก็แซ่บเด้อค่ะเด้อ
น้ำก็แช่น้ำร้านหนึ่งนะนี่นะคะมากินข้าวเปียกค่ะคุณป้าคนสวยพามานะคะ
โอ้อยู่
ได้รีวิวเลยค่ะสวยมากเลยอู้ไม่อยากจะบรรยายนะคะไปค่ะไปชิมข้าวเปียกกันค่ะ ได้เท่งข้าวเปียกได้เท่งอันเกลือได้เกลือสินเท่า นี่ค่ะผู้นำพานำทางนะคะอร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยไหมโอ้ยทำไมมันมาสะท้อนอร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากค่ะ เอาไหมเอาไปกินก่อนก็ได้ ก่อน มื้อนี้ค่ะมื้อนี้อ่ะ ร้านหน่อยซาลอนนะคะจะพานำเที่ยวในอำเภอดอนตาลค่ะ
อยู่ทางนี้นะคะอยู่ทางนี้นะคะบริการตัวเอง
แต่เก่าแต่อยู่บ้านเฮาก็จะสิเรียกก็เดียว
อ่าบริการตัวเองนะเจ๊เตือน
ค่ะบริการตัวเองนะคะ
หาอะไรนะ เออ
หาบ่วงมันต้องหาบ่วง
น่ะนี่ค่ะส่วนอันร้านเบิ้ลตกแต่งได้ดีมากเลยค่ะ ร้านข้าวเปียกนะคะ มาแล้วก็มีเบิดค่ะบ่ได้มีแต่ข้าวเปียกมีข้าวเกลือสินเท่าพี่น้องเจ๊ฟ้าก็ได้เกลือสินเท่าไปพร้อมเมื่อเฮ็ดปลาแดก
ส่งวิดีโอเลยเด้อ
ฮะ
จะไปส่งคนบางคนเนี่ยเขาจะเปิด
เออค่ะ เดี๋ยวจะแชร์ YouTube ลงให้ให้เพิ่นเบิ่ง YouTube แม่ บอกให้เพิ่นเข้าไปเบิ่งแม่
อ่า
นะอร่อยไหมคะเจ๊เตียงกินข้าวเปียกอ่าสุดยอดไหมคะข้าวเปียกร้านนี้อร่อยไหมคะ
ยังไม่เข้าปากเลย
อาชิมค่ะ
แสบหลาย
แซ่บบ่
ดูตรงที่กระดูกนะคะว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยตรงนี้
ใช่ไหมต้องรอตอนกินอิ่มนะคะเนาะ
เนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อย
ไม่เปื่อย
นี่อร่อย
อันนี้อันนี้เขาเอิ่มก๋วยจั๊บมันบก๋วยจั๊บหลอด
ปลาถ้าเออเปิดยับ
ก๋วยจั๊บ
สามีหนูสามีหนูมากินประจำ
แต่ถ้างานอุบลเขาจะเอิ่นกระเปียกบ่ค่อยเออก๋วยจั๊บบ่
ประจำเหมือนกันประจำยวนเลยเนาะ
ก๋วยจั๊บอืมก๋วยจั๊บยวนนะ ฮะ
พริกเอ่อพริกขัวกากหมูด้วยกัน
นี่แหละค่ะ อันนี้นะคะก๋วยจั๊บยวนนะคะก๋วยจั๊บยวนอ่าบางหมองเขาจะเอิ้นก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะ ภาษาภาษากลางเขาจะเอิ้นก๋วยเตี๋ยวหลอดไม่เป็นหลอดๆนะคะ ก็จะแนวแบบนี้ละค่ะ ถึงเวลากินแล้วนะคะ กินแล้วค่ะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านที่อร่อยที่สุดตามที่ป้าหน่อยบอกนะคะป้าหน่อยบอกว่าเป็นร้านที่แซ่บที่สุดในอำเภอดอนตาลเป็นอันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะค่ะภาษาภาษากลางนี่เขาจะเอิ้นก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะ แต่บ้านเรานี่จะเรียกก๋วยจั๊บนะคะ อ่าอันนี้เรียกก๋วยจั๊บนะคะ ร้านกระตกแต่งได้ดีนะคะ ก็เลยหอบว่าอยากกินยังมีแต่สิรีวิวว่าทุกอย่างค่ะ เห็นไหมหน้าหิ้วหน้าอะไรนะสวยงามเบิดทุกอย่างเลยค่ะ เข้ามาในร้านนี้นะคะดูสิ
โดยเฉพาะกระปุกเกลือนะ
เออกระปุกเกลืออะไรนี่นี่ค่ะ
กระตอเกลือ
เห็นไหมมันแบบว่าอ่าบาดหูบาดตาเบิดทุกอย่างเลยนะคะ มาเห็นก็นึกว่าเป็นกระท่อน้ำอ้อยค่ะ ก็เลยขออ่ามารีวิวซักก็เลยบ่าก็เลยได้ซื้อเพิ่นจากเกลือสินเทาเอาไปให้แม่ย่าเห็ดปลาแดกค่ะ มาร้านนี้นะคะทุกอะไรนะ
เฮ้ย เอาไว้จีข้าว
เอาไว้จีข้าวใช่ไหมมาร้านนี้ก็คืออ่า
มันจะ
แม่ค่ะเพิ่นก็จะลวกไข่ถ้วย
มันจะนานหมด
แต่ว่าเอามาเสิร์ฟให้นะคะ แต่เรื่องต่างๆนะคะบ่ว่าจะเป็นช้อนนะคะอาจานรองกระดูกน้ำดื่มน้ำอะไรบริการเอาเองนะคะ ช่วยเหลือตัวเองนะคะ เพราะว่ายุคเศรษฐกิจไม่ดีนะคะเนาะเราต้องช่วยกันนะคะ มาค่ะถึงเวลากินแล้วนะคะซิมเบิ่งกันเลยค่ะแซ่บหรือว่าแซ่บ ขนาดว่าท่านจะปรุงกันยังแซ่บเลยค่ะพี่น้องจ๊ะค่ะมาค่ะมากินด้วยกันค่ะ
ข้าวเป็นคนกินบ่มักคนหรอก